ชลประธานชี้แจงกรณีชาวบ้านอำเภอโนโนสูงและชาวบ้านในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาประสบกับปัญหาภัยแล้งปริมาณน้ำในแหล่งน้ำแห้งขอดจนหมดชาวบ้านกว่า 40, 40หลังคาเรือนเริ่มที่จะขาดแคลนน้ำใช้นอกจากนี้ยังมีพื้นที่จังหวัดพิจิตรน้ำในแม่น้ำยมแห้งขอดส่งผลกระทบต่อประชาชนเรียนพี่น้องสื่อบลชนที่รักทุกท่านนะครับในวันนี้ผมสัมิติเตี่ยมผูม้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำ สำนักบริหารการนามและอุตวิทยาครับก็ได้รับมอบหมายจากท่านรองทุกดีกรมชลประทานนะครับในการที่จะมาให้ข้อมูลนะครับในเรื่องของกรณีมีภัยแล้งในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรและจังหวัดนครราชสีมาครับกรมชลประทานรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะการบูรณาการร่วมกันของอซึ่งกรมชลประทานเองนั้นได้มีความร่วมมือ ในการที่จะร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในแต่ละสัปดาห์นะครับก็จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำนะครับซึ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมป้องกันและบรรเทาสาภัยนะครับรวมถึงหน่วยงานของอทางด้านกรมทรัพยากรน้ำนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลนะครับ บริหารจัดการาน้ํานอกเขตชลระทานนะครับในผมจะแยกออกเป็น2พื้นที่นะครับโดยเฉพาะในเขตจังหวัดพิจิตรซึ่งอยู่ในลุ่มน้ําเจ้าพยานะครับเราจะเห็นได้ว่าในลุ่มน้ำเจ้าพยาเองนั้นสี่แม่น้ำสี่สายนะครับในลุ่มน้ํายมเป็นเพียงลุ่มน้ําเดียวที่ไม่มีอ่างเก็บน้ําขนาดใหญ่หรือแหล่งเก็บกักน้ําขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงของฤดูแล้งในทุกๆปี รเรามักจะประสบปัญหาไยแล้งอยู่เป็นประจำนะครับในสภาพของจังหวัดพิจิตรเองนั้นนะครับทางกรมชลประทานก็ได้มีการพัฒนา,าก,ก่อสร้างอาคารชลประทานที่กําลังอยู่ระหว่างดําเนินการนะครับในขณะนี้มี3แห่งนะครับรในพื้นที่ส่วนนี้นะครับก็จะสามารถที่จะสถาสนนการใช้น้ําในพื้นที่ที่มีผลกระทบได้โดยเฉพาะ บริเวณบ้านวางลูกช้างนะครับอําเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับแต่เนื่องจากว่าท่านจะสังเกตได้ว่าในปีนี้ลุ่มน้ําเจ้าพยาเองนั้น4ี่เขื่อนหลักรุ่มน้ำเจ้าพยาเรามีน้ำเนี่ยเพียง5,771ล้านลูกบาทเมตรนะครับของสี่เขืหลักรุ่มน้ําเจ้าพยาในปีนี้ในเขตรลระทานนะครับได้มีการขอความร่วมมือคือไม่ให้ทําการพาะปลูก ข้าวนาปังนะครับอันนี้เป็นที่ทราบบัญญีตามมติคณะรัฐมนตรีในวันที่สามพฤศจิกายนสองนห้าอหกสามนะครับอันนี้เป็นที่รู้กันซึ่งกรมชลประทานเองนั้นก็จะนําน้ําในส่วนที่เหลืออยู่ในเมื่อสิ้นสุดฤด,ดูฝนนะครับในการบริหารจัดการน้ําในกิจกรรมอื่นยกเว้นภาคการเกษตรโดยเฉพาะนาปังนะครับในขณะเดียวกันในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเมื่อสิ้นสุดฤด,ดูฝนนะครับเกษตรกร,ก,รก็ทําการเพาะปลูก ่อเนื่องนะครับในช่วงแรกๆยังมีความชื้นอยู่บ้างนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยน้ำก็ค่อยๆลดลงนะครับรวมถึงฝายทดน้ําก็คือฝายสามงามเองปริมาณน้ําก็ลดลงโดยลําดับนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกร,เ,ร,กรเนี่ยในระยะนี้ที่ยังคงสามารถหล่อเลี้ยงต้นข้าวได้เขาใช้น้ําจากบ่อตอกบ,บ่อน้ําตื้นหรือบ่อน้ําบาดาลที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวนั้นกรมเชื่อมกรน้ําตามที่ข้อมูลที่มานะครับก็คือกรมเชื่อเพลน้ากใ็ให้สนับสนุนน้ําส่วนหนึ่งด้วยการสูบน้ําให้กับเกษตรกรในพื้นที่จนขนาดนี้เนี่ยปริมาณน้ําต้นทุนเริ่มลดลงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไปสู่การส่งน้ําด้วยเกษตรกรของเกษตรกรเองนะครับเป็นบ่อต่อบ่อน้ําตื้นบ่อน้ําบาดานของเขาครับในพื้นที่ดังกล่าวนะครับกรมชลประทานที่จะพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยเสร็จเนี่ยคาดว่าประมาณปี2 5 6 6 นะครับก็ก็คงจะทําให้พื้นที่นี้มีความมั่นคงเรื่องน้ําโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนมากขึ้นนะครับส่วนช่วงฤด,ดูแล้งเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอพิจารณาอย่างละเอียดใน,ในการที่จะทำการเพาะปลูกเพราะว่าถ้าเกิดท่านเพาะปลูกต่อเนื่องไปเลยเนี่ยในปีที่ประสบปัญหาภัยแล้งจัดๆจะส่งผลกทบทันทีนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้ยกเว้นในระบบ อ่าอ่างเก็บน้ําขนาดใหญ่ที่มีปริมาณน้ําจํานวนที่มากพอนะครับเราอาจจะส่งไปได้แต่ก็ต้องพิจารณาเป็นรายปีไปตอนราชสีมานะครับในปีนี้จะแตกต่างจากปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมานั้นเราประสบปัญหาค่อนข้างที่จะเขื่อนขนาดใหญ่นั้นมีปริมาณน้ํอ่ามีเพียงเขื่อนลําตะคองเขื่อนเดียวที่มีปริมาณน้ําค่อนข้างมากก็ยัง ในช่วงที่ผ่านมาจึงค่อนข้างต้องระดมสรพกำลังในการช่วยเหลือโดยเฉพาะในพื้นที่ที่กล่าวถึงนี้นะครับก็คือบ้านในอำเภอโนนไทยนะครับไอโนนสูงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับในปีนี้บริเวณสระกลางบ้านของพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยน้ำเต็มนะครับมีเพียงสระเก็บกักน้ำที่เพิ่งก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ที่จะต้องเก็บกักน้ําในช่วงฤดูฝนที่จะมาถึงนะครับตรงนี้ยังไม่มีน้ำนะครับแต่สระกลางบ้านเนี่ยในการใช้น้ําในอัตราวันละ4,800ลูกบาทเมตรนะครับต่อวันนะครับโดยเป็นระบบน้ำประปาน้ำผูกพวกบริโภค,ภคมีเพียงพอสําหรับพื้นที่ที่มีการร้องเรียนถึงนะครับกรมชมพะทานเองก็ได้มีการเตรียมในแผนระยะสั้น เราจะสนับสนุนรถยนต์บรทุกน้ำประมาณ5คันนะครับไปในการสแตนบายในการที่หากมีการร้องขอนะครับแต่คาดว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของน้ำโบัิโภ๊บริโภคครับอันนี้ในการบริการในระดับพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกป้องกันและบรรเทาสาภัยจังหวัดนครศราชรีมาเองนะครับรวมถึงมมกรมทรัพยากรน้ำนะครับและในส่วนของกรมโยธาเองนั้น ในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะให้ทางสำนักงานจุฬาที่8นะครับเข้าไปดูแลในพื้นที่ดังกล่าวนะครับในเขตของทางพื้นที่นะครับในในเขตของจังหวัดนครราชสีมาเองนะครับทางกรมโานก็ได้มีเครื่องจักรเครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์บรรทุกน้ําเครื่องสูบน้ำเนี่ยสามารถให้การสรบสวนได้นะครับถ้าหากมีการร้องขอนะครับ ในเบื้องต้นผมขออนุญาตรายงานเท่านี้ก่อนครับ